AURORA TAROT สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้สงสัยจะต้องฝากเนื้อฝากตัวเป็นชาวราศีธนูด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ เราดูธนูมาเราบอกแล้วนะคะ ตั้งแต่มีนานู่นน่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นเธอโตขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ไพ่วันนี้ก็เช่นกัน เดือนมิถุนายนนี่ก็เช่นกันนะคะ ความเจริญก้าวหน้าของเขากำลังมาสู่ตัวเขาณตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกรณีใดๆก็ตามนะคะ ในวันนี้เราบอกคุณได้เลยว่า ความรักของคุณก็งั้นๆนะคะ คุณจะใช้หลักการและหลักเกณฑ์ของคุณเป็นตัวตัดสิน เพราะว่าตอนนี้ ราศีธนูเนี่ยยึดหลักของตัวเอง ไม่ได้ยึดหลักจากคู่ครองหรือใครก็ตามนะคะ ไม่ใช่เลย ที่เธอเคยผ่านประสบการณ์มาทั้งหมดอะนะคะ ทำให้เธอเนี่ยประสบความสำเร็จมั่งคั่งและร่ำรวย เพราะมันเป็นความกล้าหาญชาญชัยในการตัดสินใจของเธอไงคะ ทำสิ่งที่เราอะชอบ ทำสิ่งที่เราสนุกสนานไปกับมัน บางครั้งเราก็ต้องวางความทุกข์บ้างเนาะ เอามาเป็นเหมือนกับเด็กอะที่ไม่ต้องคิดอะไรมากมายอะก็หมุนมันไปเรื่อยๆตามวัฏจักรงานของเราอะเหมือนบางครั้งอะเราทำงานกับคนหลายคนหลากหลายนะ บางทีเราโต บางทีเราโต เราก็ต้องไปมองเด็กด้วยเหมือนกัน เพราะว่าในการที่ การทำงานน่ะเนาะมันไม่ได้บอกว่าเราทำงานแล้วเราจะเจอแต่คนที่อายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ บางทีเนี่ยก็จะมาทำให้เราเนี่ยวุ่นวายจิตใจ มันมีอยู่แล้ว เราก็สลับสับเปลี่ยนไปโดยใช้เมื่อตอนเราเยาว์วัยอ่ะเราเป็นยังไง เราลองเอาตรงนั้นน่ะนะคะ มาใส่ เราจะได้ไอเดียเข้าเข้าไปอีก แล้วก็เท่ากับออกมา เราจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ เพราะบางครั้งเนี่ยไอ้ความ อายุมากเนี่ยบางครั้งมันจะดูเราแบบโตไป บางครั้ง drop วัยลงมานิดนึง เพื่อที่จะ เอ๊ะ เราลองฟังซิลูกน้องคุยกันยังไง หรือว่าเพื่อนเราคุยกันยังไง หรือเด็กเขาคุยกันยังไง เปิดใจรับไว้ แล้วเอาสิ่งพวกนั้นอะมาต่อยอด เพราะคุณสามารถที่จะทำได้ คือคนที่รู้จักคิดอะรู้จัก เอาไอ้นู่นไอ้นี่มาทำไอ้นั่นเนี่ยจนเกิดเป็นธุรกิจเนี่ยค่ะ ชาวธนู ชาวธนูจะคิดอย่างนี้นะคะ คุณจะเป็นผู้ คุมบังเหียนทั้งหมดอะค่ะ คือคุณจะเป็นคนจัดการทั้งหมดเลย ใน ในปักนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่แบบ ตื่นเช้ามาคุณต้องทำนู่นนี่นั่น โอ้เยอะแยะไปหมดเต็มไปหมด แฟนของคุณเนี่ยคงจะสบายอะ คงจะใช้ชีวิตแบบหลั่นล้า เออ ประมาณนั้นอะนะ แบบว่าจะบอกว่าขี้เกียจก็เนาะ จะไงอยู่ แต่ว่าประมาณนั้นอะ ไม่ว่าแฟนคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ คุณก็ลองไป adapt ใช้ในชีวิตคุณแล้วกันเนาะ เพราะว่าในการดูไพ่เนี่ยบางท่านเท่านั้นนะคะ บางท่านอาจจะดี บางท่านอาจจะไม่ดี แต่โดยผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวนำ ก็จะต้องยกให้ชาวธนูเขา ไม่ว่าจะคิดจะทำจะสร้างอะไร ชาวธนูก็จะเป็นผู้ที่ทำแล้วสำเร็จ ก็อาจจะได้สามีที่ไม่เอาไหนหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นทำใจนิดนึง คนเรามันไม่ได้มีดีไปหมดนะคะ บางครั้งมันเสียก็ต้องยอมบ้าง เพราะว่าสิ่งที่เราได้มามัน มันคือ มันคือสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้เหมือนเราอ่ะคือเราได้ความลำบากมาแต่เรามาได้ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเราและเราก็มาได้สัจธรรมในชีวิตอีกมันมีราศีไหนบ้างอะคะที่มาบอกว่าจะเอา อดีตมาใช้ในปัจจุบันแล้วกลายเป็นผู้ที่สงบสติอารมณ์ตัวเองได้เท่ากับราศีธนูไม่มีนะคะแล้วก็จะบอกว่ามีเหตุผลรอดูรอก่อนฟังก่อนก็ยากแต่ต้องเป็นราศีธนูเนี่ยค่ะที่จะมีเหตุแล้วก็ผลแล้วก็จะรู้จักตัวเองแล้วก็จะรู้จักดับ ดับอารมณ์ร้อนเขาดับเป็นนะ เพราะชาวราศีธนูเนี่ย จริงๆแล้วเราดูในคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยเก่งมากๆเลยสามารถที่จะเอาธรรมะมาใช้ในชีวิตตัวเองทั้งที่ชีวิตก็แย่ชีวิตก็ลำบากชีวิตก็รันทดบางก็จะต้องหนีไปถือศีลปฏิบัติธรรมเพราะผู้ชายทำให้เราเจ็บเพราะผู้ชายทำให้เราไม่อยากมีวันนี้ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนซะไม่ต้องไปสนใจผู้ชายให้สนใจตัวเราสนใจคนที่รักเราคือพ่อคือแม่และที่สำคัญเราต้องรักตัวเองนะคะแล้วเมื่อเราอยู่กับตรงนั้นพอแล้วเราออกมาสร้างให้ตัวเราเนี่ยเป็นวีรสตรีที่มันมีค่าดีกว่าค่ะดีกว่าจะไปนั่งเสียใจในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องทั้งๆที่เขาก็ไปมีความสุขของเขาแล้วปล่อยให้เขาไปใช้กรรมของเขาดีกว่าเพราะเรารู้อยู่แล้วไงคะว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนเนี้ยที่ทิ้งเราไปเนี่ยนิสัยเป็นยังไงเราจะอยากไปได้ของเสียมาเก็บไว้ทำไมอะคะยังไงมันก็เน่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจมาสนใจตัวเองนะคะมาทำให้ตัวเองมันสดชื่นสดใสแล้วก็ทำให้ตัวเองมันดูสวยดูสะพรั่งอยู่ตลอดเวลาอย่าไปซีเรียสกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว เอาใหม่ค่ะเริ่มมันใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างมันนับหนึ่งใหม่ได้เสมอๆนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไปไม่ได้ก็กลับสิคะไม่เห็นจะยากเลยจริงไหมคะมีใครห้ามให้เราเดินกลับนะคะแต่เราเดินกลับมาเราต้องมีเหตุผลว่าเราเดินกลับมาเพื่ออะไร เพื่อที่จะไปต่ออีกเท่าไหร่และจะเดินไปทางไหนไม่ได้เดินกลับไปที่เดิมนะคะไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องคิดก่อนนะคะสมกับเป็นชาวราศีธนูที่รู้จักคิดรู้จักก้าวหน้ารู้จักเอาสิ่งที่เป็นอดีตมาใช้ในปัจจุบันให้มันเกิดมรรคเกิดผลนะคะที่เราดูมามันเป็นเช่นนั้นตลอดไปแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเช่นนั้นอีกเช่นกัน คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองมากๆเลยคุณเนี่ยจะบุกตะลุยไปข้างหน้าเพื่อความสำเร็จของคุณแล้วคุณก็จะมีความคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆของคุณเพราะอะไรรู้ไหมอนาคตเนี่ยจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายเลยคุณก็ใช้สติหน่อยนะคะเพราะคุณจะไม่เปิดใจหรือเปิดอะไรง่ายๆกับคนต่อไปอีกต่อไปแล้วชาวราศีธนูบอกอย่างเงี้ย บอกว่าจะใช้สติแล้วก็ใช้อดีตของคุณที่เคยผิดหวังที่เคยล้มลุกคลุกคลานเนี่ย มาเลือกในวันนี้ การชั่งเลือกการที่จะต้องดูก่อนรอก่อนช้าก่อนยังไม่ตัดสินใจไงคะแต่ในไพ่ทั้งหมดทั้งปวงของชาวราศีธนูด้านความรักนี่ขอบอกนะคะว่าคุณก็ยังคงเด่นการงานถึงถ้าคุณจะเป็นผู้หญิง ที่มีสามีคุณก็เป็นมีสามีที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ สามีอาจจะเป็นคนไม่ค่อยเอาไหนสักสักหน่อยนึงอะเอาอย่างนี้แล้วกันแต่ถ้า ผู้ชายมาดูแล้วบอกว่าผมเป็นผู้ชายแล้วผมทำงาน มันกลับกันได้ค่ะคุณอย่าไปซีเรียสกับมันกับแค่คำทำนายนะคะเอาสิ่งที่ดีไปใช้ไอ้สิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันมันไม่เหมือนโยนมันทิ้งไปค่ะเอาที่ดีๆไปอะไรที่มันมีประโยชน์ในคลิปเนี้ยในคลิปธนูเนี่ยคุณก็เอาไปใช้อย่าไปเอาไอ้เกร็ดที่มันแบบโอ้โหมันไม่ใช่เราแล้วยังเอามาใส่ใจอย่างเงี้ยมันรกค่ะอย่าเอามาใส่เลยเพราะฉะนั้นเราให้สิ่งดีเป็นสิบอย่างคุณจะไปเลือกสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียวอย่างเงี้ยคุณขาดทุนนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยในด้านของ AURORA TAROT แนะนำให้หากำไรเข้าตัวในช่อง AURORA TAROT เนี่ยมีกำไรมาให้คุณอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณหากำไรแล้วเอาไปใช้กับชีวิตคุณคุณใช้ชีวิตของคุณได้ดีแน่นอนเลยค่ะคุณไม่ต้องกลัวแล้วคุณจะมองผู้หญิงออกผู้ชายออกว่าคนไหนจริงคนไหนไม่จริงนะคะถ้าคุณดู AURORA TAROT ทุกคลิปทุกคลิปนะคะคุณจะตาสว่างค่ะคุณจะรู้ว่าเออผู้หญิงคนนี้ ไม่น่ามาทำภรรยาเลยผู้ชายคนนี้ไม่น่าเดินใกล้เลยคุณจะรู้เลยค่ะขอให้คุณฟังทุกคลิปทุกคลิปเป็นใช้ได้เพราะเราบอกแล้วไงคะ คนหนึ่งคนเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเกิดราศีธนูคุณก็จะดูมันแต่ราศีธนูคุณลองดูเพราะว่าเผื่อคุณไปเจอคนพวกนี้ไงคะราศีนู้นราศีนี้แล้วบังเอิญไปตรงกับที่เราไปพูดไว้คุณจะได้ไม่ต้องไปเจอมารมาทดสอบคุณไงคะไม่ต้องเสียเวลาแล้วชีวิตนี้เพราะฉะนั้นเราเป็นกำลังใจให้ชาวธนูทุกทุกครั้งเลยเพราะว่าเธอสู้จริงๆ ความสำเร็จ หรือชัยชนะมันมีไว้สำหรับผู้ที่บากบั่นนะคะแล้วเขาจะรู้กับมันเลยค่ะว่าสิ่งที่ออโรราเอามาพูดเนี่ย มันคือสัจธรรมของชีวิตจริงๆเพราะว่าคุณเป็นคนที่ได้รับมันไงคะดู AURORA TAROT นะคะขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ